สวัสดี FC ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมในช่องของเรา นะครับ วันนี้นำเสนอ All New Commuter นะครับทำช่วงล่างถุงลมกับทางร้านเรานี่แหละนะครับ วันนี้เดี๋ยวดูผลงานที่ร้านกันบ้างนะครับเดี๋ยวว่างๆผมจะไปถ่ายรถแต่ง หลายๆสำนักให้ดู นะครับ คันนี้เป็น All New Commuter นะครับ ภาษาวงการรถตู้เรียกว่า หน้ายาวนะฮะหน้ายาว นะครับ ลำนี้จัดเต็ม นี่ดูไฟหน้าซะก่อน ไฟหน้าเป็นของ มาเจตตี้นะครับเป็นมาเจตตี้นะครับเป็นไฟหน้ามาเจตตี้นะครับ พร้อมกระจังหน้าเนี่ยนะครับ ของแท้เลยนะครับกระจังหน้ามาเจตตี้ คือทั้งระบบเลยนะครับทั้งชุดเลยนะครับ ส่วนฝากระโปรงน่าจะเป็นของ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นฝาแท้หรือเปล่า หรือฝาคาร์บอน แต่น่าจะเป็นฝาคาร์บอนนะครับ แต่ไม่มี แบรนด์ของ ร้าน เนี่ยปกติหน้ายาวมันจะไม่ได้ไฟหน้าแบบนี้นะครับ มันเป็นไฟหน้าอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็เอาไฟหน้าของมาเจตตี้มาใส่ นะครับ มันต้องมาทั้งกันชนนะ กันชนด้วยนะครับถึงจะลงตัว บางคันก็ใส่ไฟหน้าแต่ไม่ใส่กันชนก็มีนะครับแต่ว่ามุมตรงนี้นะครับมันจะไม่เข้ากันนะครับมุมตรงนี้นะครับมุมตรงนี้มันจะไม่เข้ากันแต่ถ้ามาทั้งกันชนเนี่ย ถ้ามาทั้งกันชนของมาเจตตี้เลยเนี่ย มันก็จะลงตัวนะครับแต่ก็ไม่ผิดนะครับใส่ได้เหมือนกันนะครับบางคันเขาใส่ไฟหน้าแต่ไม่ได้ใส่ชุด กระจังหน้ากับกันชนหน้าของมาเจตตี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับใส่ได้เหมือนกันนะครับ นี่รอไหม โอ้ลงตัวเลยนะครับ ลงตัวมากๆเลย นะครับ ลงตัวทุกมิติเลยชุดหน้านี่ก็เป็นแสนแล้วนะไฟหน้ากระจังหน้า ชุดกันชนหน้าพร้อมใส่เนี่ยของมาเจตตี้นะครับ แท้นะถ้าแท้เป็นแสนนะครับ ถ้าแท้เป็นแสนเลย นี่ท่านใดใส่ ซื้อหน้ายาวมาอยากใส่ไฟหน้ามาเจตตี้นะครับชุดหน้ามาเจตตี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับ นี่มันจะออกมาหล่อๆประมาณนี้เลย นะฮะ คันนี้เป็นช่วงล่างถุงลมนะครับช่วงล่างถุงลมก็ ของที่ร้านแหละครับนะครับ ของที่เราจัดให้เสร็จสับ ล้อ20นะครับแต่คันนี้ยางใหญ่ไปนิดนึง นะครับ แต่ถ้าเน้นวิ่งทัวร์ วิ่งงานก็ ไซส์นี้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าเป็นไซส์ บางกว่านี้ มันก็จะทิ้งลมได้จมมากกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นไซส์40นะครับยาง245 40เอ้ย45โอ้ใหญ่เลยนะ45นะครับถ้า40ก็จะลงมาอย่างนี้นะครับ ถ้ายาง35ซุ้มล้อเนี่ยซุ้มล้อจะลงมาถึงนี่เลย นะครับรอเลย นะครับของพวกนี้ไซส์45นะครับ ผมก็ลืมดูไป ช่วงล่างถุงลมนะครับ คันนี้เป็นล้อม้านะครับ ล้อม้า สวยไหม รถตู้จะนิยมล้อม้าแบบนี้นะครับ มันก็ลงตัวกับรถตู้นะครับล้อม้าล้อเงาเงาก็สไตล์แนว VIP นะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละจุดนะครับ คันนี้แต่งหมดไปเยอะพอสมควร นะฮะ ให้ดูช่วงล่างก่อน นี่เราสามารถกด control ยกขึ้น ยกลงได้เลย นะฮะ เราจะวิ่ง เตี้ยๆอย่างนี้ก็ทำได้นะครับวิ่งได้นะครับ วิ่งเตี้ยๆอย่างนี้ก็ได้เวลาจอดก็ หมอบๆอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าใส่แล้วให้มันเตี้ยอย่างเดียวนะครับก็คือมันใช้งานได้ด้วยนะครับ มันสามารถใช้งานได้ด้วยนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับข้างหลังก็เป็นช่วงล่างถุงลมเหมือนกัน นะครับ ยกขึ้น ยกลง นี่คือระบบช่วงล่างถุงลมนะครับที่เราทำ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับช่วงล่าง รอๆเลย เนี่ยพอมันเตี้ยมาปุ๊บ รถมันก็ดูดีโดยอัตโนมัติ คันนี้ไฟท้ายก็เป็นของ วาเลนติ เห็นไหมไฟท้ายวาเลนติก็เป็นแบรนด์ที่ รถตู้รู้กันนะครับแบรนด์วาเลนติก็คือไฟท้ายมาจากญี่ปุ่นนะครับ ไฟมาจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ไฟท้ายเป็นตัวของหน้ายาวนะครับ กันชนท้ายก็เปลี่ยนใหม่นะครับ กันชนท้ายนี่เปลี่ยนใหม่นะฮะ กันชนท้ายเป็นแบรนด์ของ ร้าน ช่างหนึ่งนะครับหนึ่งซ่า อันนี้คือเขาสร้างใหม่นะครับกันชนนี้เขาสร้างมาใหม่เลย สร้างมาใหม่เลย คันนี้สวยแม้กระทั่งทะเบียนนะดูดิ ทะเบียนสวยนะครับทะเบียนสวย แบบนี้คือ ทะเบียนซื้อนะ เดี๋ยวจะพาชมภายในก่อน นะครับภายในจากร้านพี่เปียกนะครับแล้วก็ เบาะปูพื้นกับร้านพี่หน่อยนะครับหน่อยเบาะรถตู้ VIP หล่อไหม นะครับ กลางคืนก็จะ ดู ภายในสวยดีเพราะว่ามันมีไฟแล้ว นะครับ คันนี้ประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่เห็นไหม วืบ โอ้โห ยังไงครับ น่านั่งมากๆอ่ะ อย่างนี้ภายในเขาเรียก VIP นะครับภายใน VIP มันจะมี V8 V เต็มนะครับอย่างนี้เป็น V เต็มนะครับ V8 ก็จะคล้ายๆกันนะครับจะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง นะครับ แต่ V เต็มนี่จะแพงกว่า เรียบหรูดูดี นะครับ โดยที่เบาะคู่นี้ ราคาไม่ต้องพูดถึง เบาะเอาผ่านนะครับ ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ปรับไฟฟ้า เอน ปรับเอนไฟฟ้า ครับ ปรับน่องมีรองน่องเลยนะ ครับ ไฟฟ้าทั้งหมดเลย นะครับนอนสบายแน่นอนนะครับ ก็คือเบาะเอาผ่านนะครับเอามาใส่ในรถตู้เรานะครับ สามารถใส่ได้นะครับ อันนี้ผลงานจากร้านพี่หน่อยนะครับดูพื้นเงาเงา โอ้ จะกล้านั่งไหมเนี่ย โคตรเงาอ่ะพื้นโคตรเงาอ่ะดูดิ ครับเพื่อนๆคนไหนที่ จะทำรถตู้ก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับเข้ามาดูศึกษาเป็นแนวทางได้นะครับ นี่ เม้นถามได้นะครับภายในร้านไหน พื้นร้านไหนอยากให้ไปถ่ายร้านไหนบอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะไป คันนี้เป็นเบาะ ข้างหน้าคู่หน้านี่เอาผาดนะครับคู่หน้านี่เอาผาดส่วนแถวหลังเนี่ยจะเป็นเบาะแอตติมา นะครับแอตติมาแล้วปั้นให้มันเป็นทรงเอาผาดมีหัวหมอนมิกกี้เมาส์ด้วยเห็นไหมมีหัวหมอนมิกกี้เมาส์ด้วยเหมือนคู่หน้าแหละนะครับ อันนี้คือเบาะสร้างนะครับเป็นเบาะเก่าญี่ปุ่นแล้วสร้างให้มันเป็นทรงเอาผาด นะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหม มันลงตัวนะเพื่อนๆนะมันลงตัวน่านั่งมากๆเลย นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจที่อยากจะทำติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับร้านเบาะร้าน ภายในนะครับเดี๋ยวผมแนะนำไปได้นะฮะ หรือจะออกป้ายแดงมาทำที่ผม ก็ได้เหมือนกัน นะครับ โอ้ดูพื้นดูเบาะแล้ว ไม่กล้านั่งเลย <laughs> เรียบหรู นะครับเรียบหรู เรียบหรูดูดีน่านั่งมากๆ ท่านใดที่จะเหมาก็โอ้โห สบายเลยเจอรถแบบนี้นะครับ นี่ประตูสไลด์ไฟฟ้า อันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับอันนี้ก็เป็นประตูไฟฟ้านะครับ นี่เป็นประตูไฟฟ้านะ กรึบเห็นไหม ดูดนิ่มๆอย่างนี้เลย นะฮะ ข้างหลัง ก็ไฟฟ้านะครับลำนี้นะครับไฟฟ้าทั้งคันเลย นี่ ไฟฟ้าทั้งลำเลยครับ จะปิดตรงนี้ก็ได้นะ จะปิดตรงนี้ก็ได้นะครับกดตรงนี้ก็ปิดได้นะครับ นี่ ปึ๊บเห็นไหม หรือจะเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ เปิดปกติเนี่ยปุ๊บเนี่ย เห็นไหม โอ้รุ่นใหม่นี่เปิดได้สูงด้วยนะครับ รุ่นเก่าผมเคยใช้มันจะไม่สูงอย่างนี้นะครับมันจะเตี้ยกว่านี้แต่รุ่นใหม่นี่ สูงนะครับค่อนข้างสูงเลย นะฮะ สบายเลยเดิน เดินไม่ติดหัวเลยนะครับผม170นะครับสูง170 190เดินได้อะนะครับ เครื่องเสียงจัดเต็ม มันหรูนะครับหรูน่านั่งมากๆเลย อันนี้เป็นแอร์ไมโครบัสนะครับแอร์ไมโครบัสจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้คันใดเช่าไปเนี่ยโห มีความสุขแน่นอนเพราะว่า รถหรู นะครับรถหรูดูดี อย่างนี้เรียก V8 นะครับคือข้างหลังจะนั่งได้8ท่านข้างหน้าคู่คนขับอีกท่านหนึ่งเป็น9นะครับแต่วงการรถตู้เขาจะเรียกกัน V8 นะครับ เรียกกัน V8 ประมาณนี้นะครับ ปิดก่อน มืดแล้ว ปึ๊บ รอเลย แล้วก็เล่นซะมืดเลยวันนี้ <laughs> มองมุมไหนก็หล่อหน้าขับไปหมดเลยนะครับ อันนี้ทำคอนโซลใหม่นะครับทำคอนโซลใหม่ เคลือบ Kevlar พวงมาลัยนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ นะครับเปลี่ยนใหม่ เบาะคนขับนี่ก็เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้า ตัวใหม่นี่จะขึ้นง่ายลงง่ายนะครับที่นั่งคนขับ มันน่าขับเนี่ยผมเห็นแล้วเกิดกิเลสเลยอยากได้จังเลย นี่ข้างนี้ก็ดูดไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่นะครับเราแค่วางอย่างนี้ปุ๊บ นี่ดูดเลย นะครับ สวยไหมสวยไหม นะครับ เดี๋ยววันหลังจะเอา อีกหลายๆคันมาถ่ายให้ชมกันนะครับ วันนี้เอาคันนี้มาให้ชมก่อน ไฟท้ายจะเป็นแบบไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ตัวนี้จะมี2ยี่ห้อนะครับมีวาเลนติกับเลแกน นะครับแต่ทรง หรือลูกเล่นเหมือนกันนะครับ ไฟเหมือนกัน ต่างกันที่สีเลแกนมันจะเข้มกว่า นะครับ ประมาณนี้ อันนู้นคือเดิมๆนะครับคันนู้นคือเดิมๆ อ่ะ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝาก กดไลค์ กดติดตามให้หน่อยแล้วก็กด กระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป นะครับ เดี๋ยวมี เวลาก็จะมาอัปเดตให้ชมใหม่ นะครับ เดี๋ยวจะขยันถ่ายแล้วช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวจะขยันถ่ายแล้ว อยากดู รุ่นไหนอยากดูแบบไหนนะครับคอมเมนต์มาได้อยากให้ไปถ่ายร้านไหนก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวมีเวลาผมจะไปถ่ายนะครับ อ่ะนะครับ สมควรแก่เวลานะครับไปแล้วขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย